เมื่อเร็วๆนี้กระทรวงการคลังจีนได้ออกพันธบัตรรัฐบาลสกุลเงินหยวนมูลค่า 12,500 ล้านหยวน หรือประมาณ 56,250 ล้านบาท ให้แก่นักลงทุนสถาบันในเขตบริหารพิเศษฮ่องกง การออกพันธบัตรครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ 4 ของปี 2025 ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักลงทุน โดยมียอดประมูลรวมสูงกว่ายอดเสนอขายถึง 3.35 เท่า พันธบัตรชุดดังกล่าวประกอบด้วย พันธบัตรอายุ 2 ปี อัตราดอกเบี้ย 1.51% พันธบัตรอายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 1.54% พันธบัตรอายุ 5 ปี อัตราดอกเบี้ย 1.69% และพันธบัตรอายุ 15 ปี อัตราดอกเบี้ย 2.09% การออกพันธบัตรรัฐบาลเงินหยวนในฮ่องกง ถือเป็นมาตรการทางการเงินเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ และดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2009 ด้วยความร่วมมือของกระทรวงการคลังกับรัฐบาลเขตบริหารพิเศษฮ่องกง ซึ่งในปี 2023 มีการออกพันธบัตรรวมมูลค่า 50,000 ล้านหยวน และในปี 2024 มีแผนออกพันธบัตร 4 ชุด มูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์อยู่ที่ 55,000 ล้านหยวน